ไม่น่าเชื่อว่าในรั้วมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตที่ทีมงานเดินสุ่มเข้าไปสอบถามนักศึกษา เจ็ดในสิบ คน ส่วนใหญ่จะได้คำตอบว่าเคยลอกข้อสอบ และก็พร้อมที่จะลอกข้อสอบถ้ามีโอกาส เกิดอะไรขึ้นในสังคมบัณฑิตไทย เกิดอะไรขึ้นในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ เราจึงตั้งข้อสังเกตว่า เพราะอะไรนักศึกษาจึงมีความคิดเช่นนี้ จากที่ได้ทำการสำรวจนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจำนวน สี่ร้อย คนพบว่าร้อยละ หกสิบจุดห้า ยอมรับว่าเคยทุจริตการสอบ โดยชั้นปีที่พบการทุจริตการสอบมากที่สุด ก็คือชั้นปีที่สาม รองลงมาคือชั้นปีที่สี่ ชั้นปีที่สอง และชั้นปีที่หนึ่งตามลำดับ สาเหตุที่ลอกข้อสอบกัน ส่วนใหญ่ตอบว่า เพราะไม่มั่นใจในข้อสอบ รองลงมาก็คือขี้เกียจอ่านหนังสือและขาดเรียนบ่อย อะไรคือสิ่งที่ทำให้นักศึกษาทุจริตการสอบทั้งๆที่รู้ว่าผิด
รู้ว่าการลอกข้อสอบมันผิดแล้วทำไมถึงยังต้องทำครับ
ก็หนูไม่ได้อ่านหนังสือ หนูทำไม่ได้
คือแบบบางวิชาครับแบบมันแบบว่าต้องผ่านให้ได้ทั้งที่แบบบางทีเราก็โคตรเกลียดเลยแบบ
ไม่กลัวโดนจับได้
ไม่กลัวค่ะ
ก็กลัวด้วยครับ
ไม่กลัวครับ
เพราะอะไรครับ
ก็คนอื่นเขาก็ลอกเหมือนกันนะครับ
หนูวางแผนกับเพื่อนมาดีนะ เนียนอาจารย์ไม่รู้หรอก
เราไม่ได้ลอกคนเดียว เราจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์จะจับเราได้
คนที่จะลอกข้อสอบคนอื่นเนี่ยข้างในเองเขาจะมีความรู้สึกกลัว กลัวว่าตัวเองจะตก กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเกิดความกลัวปุ๊บพอเนื่องจากไม่ได้อ่านหนังสือมาดีพอ เขาก็เลยใช้วิธีการคือขอลอกข้อสอบเพื่อนละกัน อันที่สองเลยค่ะ เราอยู่ในระบบที่เรียกว่าเป็นระบบของการแข่งขัน พอแข่งขันปุ๊บเนี่ยในบางครั้งการแข่งขันก็คือเป็นลักษณะของการที่ใครได้มากกว่าคนนั้นชนะ เพราะฉะนั้นคนเราก็กลัวว่าตัวเราเองเนี่ยจะตกไปอยู่ในที่ที่ลำดับแย่กว่า ก็เลยทำให้ตัวนิสิตเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ ซึ่งค่านิยมตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดพฤติกรรมของการที่รู้สึกว่าฉันหาทางหรือไปรู้วิธีของการโกงข้อสอบดีกว่า หาวิธีของการลอกข้อสอบดีกว่า หรือทำยังไงที่ให้สอบได้โดยที่ไม่ต้องใช้แรงดีกว่า อันนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่เกิดจากบุคลิกภาพของนิสิตเอง
อีกมุมหนึ่งของนักศึกษาที่เคยทุจริตการสอบ ถึงแม้จะเป็นเสียงเล็กๆจากสถาบันเดียว และจากกลุ่มคนไม่กี่คน แต่ก็น่าตกใจไม่น้อยที่นักศึกษาผู้ที่ชื่อว่าเป็นปัญญาชน และอนาคตของชาติ ที่จะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในสังคมไทยต่อไป กลับมีความคิดแบบนี้ เห็นการทุจริตเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ถูกมองข้าม จนติดเป็นนิสัย กลายเป็นเรื่องปกติในสังคม
การโกงข้อสอบกระทบอะไรต่อเด็กต่อไปในภายภาคหน้าเหรอครับ ถ้าเกิดว่าเราจบไปแต่ว่าเราไม่มีความรู้จริงๆนะไปยืมหัวสมองคนอื่นเขา จบออกไปแล้วก็ก็จะทำงานนั้นได้ยังไงนะฮะก็ต้องไปยืมสมองคนอื่นเขาอีกในที่ทำงาน ซึ่งก็จะไม่มีใครรับ ในที่สุดนะฮะก็คือไม่มีความสามารถไม่มีศักยภาพในการทำงานได้จริงๆ
หากแค่ในวงการนักศึกษายังมีความคิดทุจริต โกงการสอบกันขนาดนี้ แล้วผู้ใหญ่ในวงการอื่นๆ จะมีการทุจริตกันมากน้อยแค่ไหน แล้วในประเทศไทยของเราก็จะมีแต่การทุจริต การโกง ที่พบเจอทั่วไปในทุกสถาบัน นั่นทำให้พวกเราคิดว่าจะทำอย่างไรให้เกิดจิตสำนึกที่ดี เราจะปลูกฝังความซื่อสัตย์ คุณธรรม จริยธรรมที่ดีนี้ได้อย่างไร
สำหรับแนวทางแก้ไขนะคะนิสิตที่โกงข้อสอบ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยในด้านของอาจารย์เองหลายท่านก็ใช้เป็นลักษณะที่ดูในด้านของวิธีการดูทั้งปฏิบัติการดูทั้งด้านทฤษฎีมีการแบ่งนะคะว่า ด้านของทฤษฎีผ่านไหมด้านของปฏิบัติการผ่านไหมหรือจะมีการใช้การสอบย่อยนะคะในแต่ละวันหรือควิสโดยที่นิสิตไม่รู้ตัวมาก่อนเพื่อดูในด้านของความตั้งใจเพื่อช่วยคะแนนเด็กทำให้เด็กเองตอนช่วงปลายภาคเนี่ยรู้สึกผ่อนแรงมากขึ้น การสร้างจริยธรรมหรือว่าการสร้างจิตสำนึกในตัวเองค่ะเริ่มต้นเลยเคารพตัวเองก่อนเลยนะคะเคารพตัวเองว่าน่ะเรามีศักยภาพแค่ไหนตั้งเป้าแล้วค่ะว่าแบบนี้เราจะเริ่มบอกตัวเองยังไงให้เริ่มพอทำได้เปรียบเทียบกับตัวเองทบทวนตัวเองและตรงนี้จะทำให้เราเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตตอนนี้มีคนโกงชาติโกงประเทศกันเยอะมากนะคะเริ่มต้นง่ายๆค่ะจากในเรื่องของการไม่โกงข้อสอบกันก่อนยึดมั่นทำเท่าที่ทำได้ชนะใจตัวเองให้ได้ค่ะ